สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อบ้านกัน ไม่ใช่ซื้อบ้านสิเราจะซื้อคอนโดกันในญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวต้องเล่าที่มาก่อนว่าทำไมถึงซื้อคอนโดในญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าบิวซังเนี่ยจะอยู่ญี่ปุ่นจนเกษียณเลย หลังจากเกษียณก็คือจะใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ อยู่บ้านพักคนชราที่นี่หรือว่ามีคนดูแลที่นี่คนแก่ตอนแก่เลยนะครับ แล้วตอนนี้ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองที่ญี่ปุ่น ก็เลยว่าเสียค่าเช่าทุกเดือนเลย เดือนละประมาณหลายหมื่นเกือบแสนน่ะรวมๆแล้วที่บิวซังมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยคือจะเกือบ10 ปีแล้วว่าเสียค่าเช่าบ้านไปประมาณ เกือบจะ10 ล้านเยนแล้ว เกือบจะ10 ล้านเยนก็คือเราเสียเปล่าๆเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นของเราเลยอ่ะมันก็จะดีมากใช่ไหม บิวซังก็เลยว่าโอเค เราต้องซื้อบ้านแล้วล่ะ เพราะว่าชีวิตอายุเราก็เริ่มมากขึ้น เดี๋ยวพอเรายิ่งแก่ไปเราจะยิ่งผ่อนได้น้อยลงใช่ไหมครับ ก็เลยอ่ะทำการหาบ้าน ทีนี้จะซื้อบ้านดีหรือว่าคอนโดดีใช่ไหมครับหลายคนบอกเอ้ยซื้อบ้านสิได้ที่ดินด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่บอกคือจะหยุดแก่ นึกถึงตอนแก่บ้านญี่ปุ่นแคบๆบันไดชันๆและตอนแก่ บิวซังจะขึ้นไปชั้น2ได้อย่างไร อย่างตอนนี้ที่บ้านที่เมืองไทยก็เหมือนกันคุณแม่ก็ประสบปัญหาคือบ้าน2ชั้นคุณแม่คือไม่ขึ้นข้างบนเลยฉันขึ้นไม่ไหวฉันขออยู่ข้างล่าง ก็เลยเหมือนกับว่าเรามีบ้าน2ชั้นแต่จริงๆคือเราอยู่ใช้ชีวิตอยู่ติดดินใช่ไหมครับกับเราซื้อคอนโดเนี่ยเราเอาชั้นที่2มาเป็นชั้นที่1แล้วเราก็ใช้พื้นที่ได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราขึ้นลิฟต์ไปไงแล้วเราก็เดินในห้องเราได้หมดเลยใช่ไหมครับบิวซังก็เลยอ่ะคอนโดน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับก็เลยอ่ะหาซื้อคอนโดแล้วกัน แล้วก็ ซื้อคอนโดเนี่ยคือมันจะอยู่ในเมืองนิดนึงคือใกล้ๆสถานีนิดนึงไปไหนมาไหนสะดวกใช่ไหมครับแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยแล้วก็ลงจากลิฟต์ปุ๊บแป๊บเดียวก็ถึงสถานีรถไฟแป๊บเดียวถึงโรงพยาบาลเลยง่ายมากแต่เกิดอยู่บ้านเนี่ยจะต้องแบบ ออกจากบ้านขี่จักรยานไปแบบไกลๆหรือนั่งรถบัสไปไกลๆมันลำบากใช่ไหมครับก็เลยอ่ะ ชีวิตคอนโดเนี่ยน่าจะถูกกับจริตของบิวซังก็เลยอ่ะเราไปหาซื้อคอนโดด้วยกัน และอีกอย่างหนึ่งคือซื้อบ้านนะครับมันจะมีกฎหมายที่ว่าพอครบ 25 ปีหรือ 30 ปีเนี่ยเราจะต้องทำการรีโนเวทบ้านใหม่นะครับอย่างเช่นโครงสร้างที่มันรั่วมันซึมหรือว่าระบบไฟฟ้าระบบท่อประปาอะไรเราต้องทำการรีโนเวทใหม่ซึ่งอันนั้นใช้เงินอีก เกือบจะครึ่งของบ้านนะก็เลยคิดว่าเหมือนกับเราซื้อบ้าน2ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยู่คอนโดเนี่ยเราไม่ต้องทำตรงนั้นเลยเราผ่อนค่าซ่อมเนี่ยไปรายเดือนนะครับเขาจะเก็บค่าซ่อมเนี่ยไปรายเดือนอยู่แล้วแล้วถึงเวลาซ่อมปุ๊บเราก็ไม่จ่ายอะไรเพิ่มเขาก็เอาไอ้ค่าซ่อมที่เราผ่อนล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยเอาไปซ่อมให้เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกมากมายนะครับเราจะไม่ต้องแบบเสียเงินซ้ำซ้อนไปแบบเป็นก้อนๆตอนที่บิวซังแบบเกษียณแล้วเนี่ยซึ่งตอนนั้นคือเงินไม่อยากจะใช้แล้วตอนนั้นคือเงินต้องการจะเก็บแล้วใช่ไหมครับมันก็เลย ตอบโจทย์ได้ แล้วมันก็จะมีคอนโดหลายๆที่มากเลยนะครับให้ดูนะครับก็ดูมาหลายๆปีแล้วล่ะแต่ก็คือยังไม่ค่อยถูกใจที่อยู่ใกล้บ้างอยู่อะไรบ้างคือเรื่องมากไงเป็นคนที่แบบเรื่องมากเรื่องเยอะแล้วก็มาเจออันเนี้ยเอ้ยถูกใจ ชั้นก็แบบชั้นสูงๆแล้วก็แบบห้องก็พอดีสำหรับคนเดียวไม่ต้องกว้างไปเพราะขี้เกียจทำความสะอาดนะครับแล้วก็ไม่แคบไปนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันน่าจะดีว่ะก็เลยอ่ะไปดูคุณนายแม่ดูปุ๊บตัดสินใจเอาเลยนะครับตัดสินใจเอาเลยตอนแรกจะเอาห้องแบบ หนึ่งห้องนอนแต่ว่า เขาเรียกเงินค่าเริ่มต้นอ่ะค่าเริ่มต้นเราไม่ได้ plan ก่อนว่าเราจะซื้อใช่ป่ะเราไปดูปุ๊บเราจะเอาเลยเนี่ยเพราะเราก็เก็บตังค์ไม่ทันพอเก็บตังค์ไม่ทันอ่ะปล่อยไปช่างหัวมันเพราะว่าเราเอาตังค์ไปผ่อนบ้านที่เมืองไทยหมดแล้วไง ก็เลยมานั่งคิด เราแบบ โอ้ยอยากได้ก็อยากได้ที่เนี่ยประกอบกับว่าโบนัสมาปุ๊บอุ้ยพอเขาต้องการเรียกเงินเป็นล้านปุ๊บโบนัสฉันจ่ายทันทีเลยจ้าก็เลยบอกคุณนายแม่ว่าโบนัสครั้งนี้จะยังไม่เอาไปโปะที่เมืองไทยนะจะเอาโบนัสเนี่ยมาดาวคอนโดมาจ่ายค่าคอนโดก่อนคุณนายแม่โอเคก็เลยอ่ะโอเคงั้นเราไปทำสัญญากันเลย ป่ะวันนี้เราไปทำสัญญากัน นี่อันนี้ก็คือเป็นตึกของบิวซังที่กำลังสร้างอยู่นะครับบิวซังอยู่ชั้นสูงสุดเลยแหละนี่อยู่ชั้นตอนนี้กำลังสร้างอยู่ชั้นสูงสุด นี่อันนี้ก็อีกมุมนึงครับเข้าได้สองทางนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือป้ายโฆษณาของตึกเลยเมื่อตึกเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ห้องบิวซังอยู่ห้องมุมบนสุดด้านซ้ายมือนี้เลย หลายคนก็อาจจะถามว่าทำไมเราไม่แบบว่ารอให้ตึกสร้างเสร็จก่อนแล้วค่อยมาซื้อใช่ไหมครับเราจะได้ดูแบบทำเลด้วยว่าเฮ้ยลมเข้าดีไหมสภาพห้องเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับบอกได้เลยว่าถ้ารอถึงป่านนั้นคือไม่มีทางได้คอนโดเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจองกันตั้งแต่ตอนที่ตึกยังสร้างอยู่นะครับพอตึกยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยห้องเต็มหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารอตึกสร้างเสร็จเราจะไม่มีวันซื้อคอนโดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่าอาศัยจินตนาการล้วนๆว่า จากตรงนี้เราจะมองเห็นวิวอะไรยังไงมีอะไรบังอะไรยังไงเงี้ยแล้วเราก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยนะครับต้องตัดสินใจเลยเพราะถ้าเกิดตัดสินใจช้า เหมือนห้องแรกบิวซังก็ชวดไปแล้วแต่ห้องแรกโชคดีที่ไม่ได้เพราะว่ามันเล็กนะครับก็เลยอ่ะมาเอาห้องนี้ที่แบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแบบ อีกเกือบเท่าตัวหนึ่งเลย อ่ะเราไปทำสัญญากันเดี๋ยวพาไปดูห้องตัวอย่างด้วย อันนี้ก็คือโชว์รูม อันนี้เขาก็พาเราเข้ามานั่งในห้องนะจ๊ะแล้วก่อนเข้ามาในห้องเขาจะมีน้ำให้เรากินนี่คุณแม่ก็ได้น้ำหนึ่งขวดนะ
กาแฟกาแฟ
ระหว่างนี้นะเขาก็แบบเอาสัญญามาให้เราดูนะแต่ว่าเขาจะไม่ให้เราอ่านเขาไม่ต้องอ่านเองเราไม่ต้องอ่านเองเขาจะอธิบายให้เป็นข้อๆเลยนะสรุปว่าเป็นข้อๆอันนี้ทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้าง มีโฉนดเป็นแบบไหนตรงไหนห้ามอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาอธิบายแบบละเอียด
ในโฉนดจะใส่ชื่อกัน
มากๆอันนี้เรามาถ่ายห้องตัวอย่างให้ดูนะอันนี้คือเป็นตึกของเราตึกมันจะแบบว่ามีด้านหน้าด้านหลังด้วยมันอยู่ได้สองด้านเลย ตอนแรกที่บิวซันอยากได้ก็คืออยากได้ห้องนี้แต่ว่าห้องนี้มันเล็กมันขายหมดแล้วชั้น10ตอนนี้ก็เลยได้เป็นห้องนี้แทน ชั้นบนสุดห้องริมสุดตรงนี้เป็นห้องนี้เลยนี่อยู่ชั้นบนสุดชั้น10เลย แล้วก็อันนี้เป็นห้องตัวอย่างนะครับเวลาเข้าห้องเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นกุญแจรีโมทรถยนต์คือเราถือแค่ตรงเนี้ย ถือแค่รีโมทปุ๊บเนี่ยแล้วเราสามารถเข้าห้องได้เลยหรือว่ากุญแจก็ได้แต่กุญแจไม่ต้องไขนะกุญแจมีไว้ให้แปะ แปะปุ๊บแล้วก็กดปุ่มแล้วก็เข้าได้เลยอันนี้เขามีรีโมทอยู่แล้วแล้วก็สามารถเข้าได้อันนี้มีปิ้งป่องข้างหน้าห้องด้วยมีปิ้งป่องตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นประตูไฮเทค เราก็ดึงปุ๊บ
ที่เสียบเอกสาร
และ อันนี้ก็จะเป็นล็อกสองชั้นข้างบนกับข้างล่าง นะมีดูตาแมวให้ดูนี่คือปกตินะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นทางเข้าห้อง ข้างหน้าเนี่ยก็จะปูเป็นแบบพื้นกระเบื้องนี้ แล้วก็ข้างๆนี้อันนี้คือเป็นหินที่เราปูเองเราเลือกปูเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นทางเดินเข้าห้องเห็นไหมบ้านญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่าเกงกังก็คือเป็น พื้นที่รองเท้าแล้วเราก็ถอดรองเท้าอะไรตรงเนี้ยแล้วก้าวเข้าห้อง ส่วนห้องบิวซังจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็น อะไรนะ
ห้องนอน
ไม่ใช่ห้องนอนเป็นห้องรองเท้ารองเท้าคือเป็นห้องไปเลยเขาเรียก shoes in closet ก็คือเข้าไปเพื่อจะเก็บรองเท้าแต่ตอนนี้คือเป็นห้องตัวอย่างเขาไม่มีตรงนั้น แล้วก็ของห้องบิวซังด้านนี้จะไม่มีห้องจะเป็นผนังทึบไปเลย แล้วเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกนี่เป็นห้องเก็บของคือเป็นชั้นเก็บของว่าง่ายคือเป็นชั้นเก็บของที่แบบ ที่เป็นชั้นอะแต่ว่ามีฝาปิดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของ แล้วก็พอเปิด จากชั้นเก็บของมาปุ๊บอันนี้เขาก็ทำให้เลยนะคอนโดเขามีให้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำก็จะมาดูห้องน้ำนี่ก็จะ ใช้ลูกบิดยี่ห้อคาวาจุน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำห้องอาบน้ำเข้ามาตอนแรกก็จะเป็นนี้ก่อน เป็นกระจกใช่ป่ะกระจกแล้วก็มี อ่างครับอ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าก็กว้างใหญ่นี่
มีเครื่องซักผ้าไหมเหรอ
และข้างล่างก็จะเป็น นี่อันนี้คือเป็นชั้นที่แบบแต่แม่ชอบมากคือแบบใส่ของได้เยอะแต่ข้างในนี่คือเป็น เว้นไว้เป็นตัวยูนะเพราะว่าเขาจะมีท่อนะ แล้วก็ ข้างล่างเป็นแบบ soft close ด้วยอันนี้ก็คือเขาให้หมดเลยเหมือนกันนะ และข้างล่างนี้ก็เราสามารถแบบ ไว้เครื่องชั่งน้ำหนักได้มีช่องไว้นี่ ไม่เปลืองเนื้อที่ แล้วก็ตรงนี้กระจกเนี่ยเป็นกระจกที่แบบซ่อนที่ไว้ของนะข้างหลังก็คือไว้ของได้ตรงนี้ แล้วก็มีปลั๊กให้เสียบด้วยเผื่อมีใครมีไดร์เป่าผมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเครื่องโกนหนวดอะไรก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็หักอย่างนี้วิธีเปิดก็คือเปิดอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็ใส่ของได้อีก ตรงนี้ก็ใส่ของได้อีก เพราะฉะนั้นคุณแม่อยากจะลกอย่างไรมีของแบบมินิมาร์ทอย่างไรเราใส่ปุ๊บจะกลายเป็นแบบมินิมอลเลย
ที่ใส่ทิชชู่
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกระจกมันก็กลายเป็นแบบสามแฉกอย่างเงี้ย เป็นมุมอย่างเงี้ยทำให้เรายืนแล้วเราหันหน้าแล้วมองซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลย
เออ
อันนี้คือห้องน้ำแล้วก็มีตรงนี้ด้วย
ไฟนี่ต้องใส่
อันนี้ก็คือเป็นที่ตั้งเครื่องซักผ้าซึ่งเครื่องซักผ้าเราต้องซื้อมาตั้งเอง และชั้นตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติเรามาจองเร็วกว่านี้เราสามารถบอกให้เขาใส่ชั้นนี้ได้อันนี้คือเป็น option เสริมแต่ตอนนี้เขาบอกใส่ไม่ทันละก็เลยน่าเสียดายไปเดี๋ยวไปทำเองก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็มีตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สำหรับซ่อน ใส่ของได้อีกคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบบพื้นที่มันเล็กไงก็เลยต้องแบบซ่อนชั้นใส่ของนู่นนี่นั่น อันนี้คือแบบลึกมาก เข้าไปแบบทั้งแขนเลยเห็นไหมอุ้ยเข้าไปแบบเป็นแขนเลยเนี่ย ลึกมาก แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำก็จะเป็นเช่นนี้เลยนี่เป็นกระจกเช่นนี้กระจกฝ้าๆอันนี้คือเป็นสไตล์ห้องอาบน้ำของญี่ปุ่น
ถ่ายเครื่องดูด อากาศข้างบน
อันนี้คือห้อง อันนี้คืออ่างของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเล็กกว่าอ่างไทยอ่างฝรั่งนะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะแบบไม่นอนลงไปในอ่างคือเขาจะแบบนั่งอ่ะคือนั่งแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมันจะแคบกว่าแต่ว่ามันจะลึกกว่าแล้วก็แคบกว่านะครับอันนี้คือเป็นสภาพห้องอาบน้ำของญี่ปุ่นนี่ก็จะเขาก็จะอาบน้ำกันตรงนี้ก่อนนี่มีแท่ง มีก๊อกมีอะไรเงี้ย แล้วก็ มีฝักบัวตรงนี้นี่ฝักบัวก็บอกเป็นฝักบัวที่แบบประหยัดน้ำด้วยนะเขาแบบ ฝักบัวที่แพงมากเลยเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าคือ
ประหยัด
มันดีเขาบอกอ่ะร้านนี้เป็นมีซาวน่าในห้องด้วยนะคือเครื่องเนี้ย สามารถอบผ้าก็ได้หรือว่าเป็นซาวน่าก็ได้สมมติเราอยากอบซาวน่าแล้วก็เปิดตรงนี้ให้มันเป็นซาวน่าหรือว่าเราอยากจะแบบ หน้าหนาวใช่ป่ะหน้าหนาวมันหนาวใช่ป่ะแล้วก็เปิดตรงนี้ให้เป็นฮีเตอร์ก็ได้ไปอาบน้ำในฮีเตอร์ก็จะอุ่นหรือว่าเราซักผ้าเราไม่มีที่ตากเรามาตากตรงนี้ก็ได้แขวนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีที่แขวนให้แล้วก็เปิดตรงนี้เป็นเครื่องแบบเป่าลมเพราะคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยตากผ้านอกบ้านกัน เขาก็ตากอย่างนี้อันนี้คือเป็นห้องน้ำแล้วก็อันนี้คือเข้าห้องหลักของเราห้องหลักของเราก็จะเป็นเช่นนี้จะสไตล์ประมาณเท่านี้นะประมาณอย่างนี้
นี่คือ
เข้ามาปุ๊บก็จะมีครัวใช่ป่ะครัว เนี่ยครัวคนไหนแม่ชอบมากเลย ก็จะเป็นครัวแบบ3เตาแล้วก็จะมีที่อบปลามีปิดเตาอบข้างล่างด้วย แล้วเป็นแบบอันนี้คือเตาแก๊สจุดเตาแก๊สและตรงนี้ก็จะมีชั้นอย่างนี้ให้ด้วยคือครัวเนี่ยเขาทำให้หมดเลยนะเป็นแบบนี้เลย
ที่ใส่น้ำปลาไง
น้ำปลาใส่ไม่ได้น้ำปลาขวดไม่สูงพอ
ใส่เครื่องจิ้ม ขวดเล็กๆนี่หรือจะเปลี่ยนเป็นสีนี้
ใช่ แล้วก็ชั้นก็จะเป็นอย่างนี้นี่มีชั้นที่คุณนายแม่ชอบแบบเป็นชั้นชักๆนะ
อืม
อันนี้คือครัวทั้งหมดแล้วก็มีเครื่องล้างจานให้ด้วย เครื่องล้างจาน อยู่ในนี้เรียบร้อย เครื่องล้างจาน อันนี้คือลิ้นชักตรงนี้เขาก็มีให้คิดว่าน่าจะมีให้อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้นหรือเปล่า หรือเปิดได้ไหมอันนี้เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้อ่ะชั้นนี้
นี่เปิดได้
อันนี้ก็เป็นชั้น
นี่เปิดไม่ได้
เหมือนกันข้างล่างก็มีชั้นเหมือนกัน ชั้นตรงนี้ นี่ แล้วก็ซิงค์นี่คือแบบซิงค์ที่ใหญ่มากแล้วก็ก๊อกนี่เป็นก๊อกที่แบบ อันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะเขาจะให้เป็นก๊อกแบบธรรมดาอย่างนี้แต่บิวซันจะเปลี่ยนเป็นก๊อกแบบนี้คือแบบ auto ไม่ต้องสัมผัส คือทุกอย่างใช้เป็น touchless หมดเลย ครัวอันนี้คุณนายแม่แบบชอบมาก
ข้าวกล่องไม่ต้องต้ม
แล้วก็เตาเนี่ยเขาสามารถให้เราเลือกโทนสีได้อย่างตรงนี้เป็นโทนสีออกสีขาวใช่ไหมแต่ว่าบิวซังอ่ะจะเลือกเป็นสีนี้ ไม่รู้ว่าสีอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสีเนี่ยเอาเป็นสีนี้อันนี้คือคุณนายแม่เลือกแล้วก็ top ฝาตู้ก่อนฝาตู้ ตอนนี้เป็นสีออก ขาวๆนวลๆแต่บิวซังอาจจะเลือกเป็นสีนี้ เลือกเป็นสีแบบนี้
เข้ากับเตา
ใช่แล้วก็ top อะ top ก็เลือกได้อีกนะ top ก็จะมีให้เลือก3สีเป็นอันนี้อันนี้หรืออันนี้บิวซังเลือกสีอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกก็จะตั้งโต๊ะกินข้าวอันหนึ่งแล้วก็ตั้งเป็น เก้าอี้แบบนี้ แล้วอันนี้ก็คือประตูออกระเบียง ซึ่งระเบียงของห้องบิวซังเนี่ยจะกว้างกว่านี้เยอะมาก กว้างกว่านี้2เท่ากว่าอันนี้คือเป็นห้องตัวอย่างคือระเบียงจะเล็กแต่ห้องจริงระเบียงจะแบบกว้างมากแบบกว้างจริงๆเลย แล้วก็อพาร์ตเมนต์ของญี่ปุ่นเขาจะมีนี่ด้วยมีเป็นสัญญาณการขโมยเวลาใครทุบกระจกอะไรเงี้ยก็จะดังไปที่ศูนย์เขาจะ ทำสัญญาณกับซีคอมก็จะเป็นศูนย์ของซีคอม และอันนี้ก็จะมีเป็นแผงอันนี้ก็เป็นปิ้งป่องเวลาใครกดข้างล่างก็จะมาตรงนี้ หรือจะปรับเห็นไหมยี่ห้อซีคอมใช่ไหม Security ทุกอย่างอยู่ที่ panel นี้หมดเลย อันนี้เป็นไฟเป็นควบคุมไฟระบบทั้งหมดในห้องแล้วก็จะมี อันนี้ด้วยอันนี้ก็คือเขาเรียกยุกาดัมโบก็คือเป็นฮีเตอร์ใต้พื้น ก็คือใต้พื้นเนี่ยจะมีฮีเตอร์เนี่ยจะมีฮีเตอร์ แล้วก็ความสูงของครัวเนี่ยเขาจะให้เลือก3ระดับก็คืออันนี้คือ80เซน85แล้วก็90เซนอันนี้คือแบบของห้องตัวอย่างบิวซังก็เลยเอาแบบความสูงเท่านี้เลยเท่าตรงนี้เป๊ะเลย ส่วนโทนสีห้องอ่ะเราสามารถเลือกได้3โทนนะก็คือเป็นโทนแบบนี้ตามห้องตัวอย่างแล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้เข้มสุดนะบิวซังเลือกเข้มสุด เวลาเลือกเข้มสุดแล้วเนี่ย ทั้งห้องเลยเนี่ยเขาจะดีไซน์มาเพื่อให้เท่ากับสีนี้อย่างเช่นประตูก็จะเป็นสีนี้ ผนังอะไรก็จะเป็นสีนี้แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ พื้นห้องน้ำหรือว่าผนังห้องน้ำจะเป็นสองสีแบบนี้ และเคาน์เตอร์ก็จะเป็นสีนี้ ส่วนพื้นห้องส้วมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือสีโทนเข้ม แล้วก็ พื้นก็จะเป็นสีนี้ แล้วก็ตรงรองเท้าก็จะเป็นสีนี้ ถ้าเกิดอันนี้คือสีอ่อนสุดก็จะเป็นคล้ายๆประมาณแบบนี้ ห้องน้ำก็จะแบบดูเป็นแบบอย่างนี้ ซึ่งบิวซังไม่ชอบมันสว่างไป แล้วอีกอันนึงคือแบบห้องตัวอย่างก็จะเป็นสีอันนี้ และข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็พื้นห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็ไม่ชอบเหมือนกัน แล้วก็พื้นก็แบบสีอ่อนมากไม่ชอบไม่ชอบ บิวซังอ่ะ ชอบสีเข้มสุดคือสีแบบนี้เลย ก็เลยสั่งเป็นสีนี้ แล้วก็ผนังห้องน้ำเราสามารถเลือกสีได้ว่าจะเอาสีแบบไหน อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นระบบส้วมอัตโนมัติ ความใฝ่ฝันของบิวซังอีกแล้วก็คือมีส้วมกดปุ่มล้างตูดได้ แล้วก็จะมี ซิงค์แบบเล็กๆนี่ให้เราซิงค์แบบเล็กๆ แล้วก็มีอันนี้ให้ อันนี้เป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆแบบประมาณเช่นนี้ จะมีซิงค์ให้ด้วยนี่ แล้วก็มีที่ กระดาษที่เก็บกระดาษแล้วเราสามารถวางมือถือตรงนี้ได้ วางของได้คุณนายแม่บอกชอบมากเพราะเวลาเล่นซูโดคุจะต้องมาวางตรงนี้ แล้วก็เขาก็จะมี ชั้นข้างบนให้สำหรับเก็บของเหมือนกัน ชั้นเก็บของใหญ่มาก อันนี้คือทำให้ฟรี เราก็ทำธุรกรรมของเราเสร็จแล้วเซ็นสัญญามาคือได้แบบสัญญาเป็นปึ้งๆเลยคืออยากจะบอกเขาละเอียดมากๆ ตอนที่ซื้อบ้านที่เมืองไทยนะยังแบบสัญญาไม่ละเอียดเท่านี้ ถ้าเกิดทำธุรกรรมที่เมืองไทยคือ อ่ะอันนี้สัญญาแล้วคุณเซ็นโดยที่เราไม่ต้องอ่านแล้วเซ็นเลย แต่นี่คือเขาอ่านแต่ละข้อให้เราฟัง เหมือนกับว่ารับรู้ทั้งสองฝ่ายเพื่อเป็นการรับประกันว่าเราเนี่ยรับรู้จริงๆ ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจตรงไหนถามเขาเลย แล้วเขาเขียนมาเป็นภาษากฎหมายก็จริง แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะต้องอธิบายเป็นภาษาคนภาษาแบบที่เราไม่รู้กฎหมายอ่ะให้เข้าใจให้ได้ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลย อ่ะส่วนราคาใช่ไหมทุกคนก็อยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ราคาเนี่ย คร่าวๆประมาณ 55 ล้านเยน แจกแจงดังต่อไปนี้ อ่ะวันนี้บิวซังก็พามาดูบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้าง น่าอยู่ไหม เดี๋ยวรอปีหน้า ปีหน้าตึกสร้างเสร็จเมื่อไหร่ จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าของจริงเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย